สวัสดีครับ ผมครูเอ็มครับ วัชรโชติ จิตติวงศ์นะครับ เป็นผู้ประพันธ์เพลงนางฟ้าในใจเรา
ท่านเป็นผู้สร้างเส้นทางให้เราเดินตามเป็นพิมพ์ดีที่มีความงามทั้งกายและใจวาจา
ครับสำหรับบทเพลงนางฟ้าในใจเรานะครับ ก็ได้แรงบันดาลใจนะครับ มาจากการวาดภาพในใจนะครับ เป็นลักษณะยังไงก็คือเมื่อได้ข้อมูลมาแล้วนะครับ ก็รู้สึกมีมีมีความประทับใจนะครับ ว่าท่านเป็นผู้ที่มีอุปการะคุณกับคนตาบอดนะครับ ก็ก็เลยทำให้ผมนะครับ ที่จะสามารถคิดคำแต่ละคำขึ้นมานะครับ แล้วก็คิดท่อนแต่ละท่อนขึ้นมานะครับ เพื่อให้เหมาะกับเกียรติยศอันยิ่งใหญ่นะครับ ที่ท่านได้ดูแลคนตาบอดนะครับ แล้วก็ ความรู้สึกนะครับ ตอนนั้นก็ไปประกวดนะครับ ก็ตื่นเต้นอยู่นะครับ พอ พอมีความมุ่งมั่นนะครับ มีความตั้งใจแล้วก็ปรากฏว่าก็ได้รับรางวัลชนะเลิศ นะครับ ในการประกวดร้องเพลงเพลงนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณทางสมาคมศิษย์เก่า ศูนย์ฝึกอาชีพ และ พัฒนาสมรรถภาพคนตาบอดนะครับ ที่ได้จัดกิจกรรมดีๆให้กับคนตาบอดนะครับ ได้ร่วมแสดงความกตัญญูให้กับ คุณหญิงสมานใจ ซึ่งเป็นผู้ที่เราให้ความเคารพครับ ขอบคุณครับ
เราขอเธอทูลความการุณและความดีงาม จดไว้ในใจทุกยามสิ่งที่ทำด้วยจิตกุศล ชื่อสมานใจจะก้องอยู่ในทุกดวงกมล ศิษย์เก่าพวกเราทุกคนขอนำไปน้อมใจบูชา